สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้มาถ่ายให้ทุกท่านดูชัดๆครับ เจ้าเยียดำ ตัวนี้ยังไม่ได้ทดสอบฝีมือเลยครับ ยังไม่รู้เลยว่าเก่งขนาดไหน ฝีมือดีขนาดไหนอะไรขนาดไหน จะเป็นม้าล่อเหมือนพ่อหรือเปล่า เหมือนปู่หรือเปล่า ก็ยังไม่ทราบเลยครับ การเอาตัวรอดจะเก่งเหมือนพ่อเหมือนปู่หรือเปล่าเราก็ยังไม่ทราบเลยครับ เพราะว่ายังคือตากแดดไปแล้วสี่วันแล้วครับเนี่ย ยังไม่ได้ทดสอบฝีมือครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสองห้าครับ เป็นสีเขียวปนดำครับผมขนสร้อยเนี่ยไม่มีปนนะครับ สีเดียวล้วนเลยครับเนี่ยครับเมื่อก่อนเรานำเข้าไก่จากสอมีสุวรรณ เป็นไก่เยียซะส่วนเยอะเลยครับผม เมื่อก่อน เดี๋ยวนี้ก็หันมาเพาะไก่เองครับผม ไม่ได้นำเข้ามาเหมือนแต่ก่อนแล้วครับ ถ้าถามว่า เป็นม้าล่อวิ่งแบบไหนครับ ตามสายของพ่อของปู่ ตัวนี้ ถ้าจะเป็นม้าล่อก็จะวิ่งเป็นแบบ เป็นเลขแปดครับ วน แบบเป็นเลขเลขแปดวิ่งตบครับ